สวัสดีครับทุกคน คืนนี้จะมาวิเคราะห์ทีมบาเยิร์นมิวนิกพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เกมอุ่นเครื่องก็จริงแต่เดือดแน่นอน เพราะแฮร์รี่เคนจะได้เจอทีมเก่าครั้งแรก เริ่มกันที่ภาพรวมของเกมนี้ครับ เกมนี้แม้จะเป็นนัดอุ่นเครื่อง แต่ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะเป็นเกมที่แฮร์รี่ เคนจะได้เจอกับอดีตต้นสังกัดของตัวเอง เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายมาบาเยิร์นเมื่อปีก่อน และสิ่งที่น่าจับตามองคือ ความลงตัวของแนวรุกใหม่ฝั่งบาเยิร์น ทีมเสือใต้เพิ่งได้ ไมเคิล โอลิเซ่ และหลุย ดีอาร์เข้ามาเติมเกมรุก ส่วนฝั่งสเปอร์เองก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายพอสมควร โดยมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายราย เช่นเจมส์ แมดดิสัน คูลูเซฟสกี้ และยังไม่มีซอนฮึงมิน ที่เพิ่งกลับมาจากทีมชาติ เมื่อพูดถึงแท็กติก บาเยิร์นภายใต้การคุมทีมของโค้ชคนใหม่ ยังคงเน้นการเพรสซิ่งสูงและการเล่นเกมรุกที่หลากหลาย จุดเด่นคือความเร็วของปีกและการเล่นในพื้นที่สุดท้าย โดยเฉพาะเมื่อโอลิเซ่ได้บอลในจังหวะสวนกลับ ส่วนสเปอร์สภายใต้ อังเก้ ปอสเตโคกลู ยังเล่นด้วยระบบ สี่ สาม สาม หรือบางครั้งก็ปรับเป็น สี่ สอง สอง หนึ่ง ตามทรัพยากรที่มี สิ่งที่น่าสนใจคือ พวกเขายังพยายามครองบอลบุก แม้จะเจอทีมที่เหนือกว่า แต่จุดอ่อนสำคัญยังอยู่ที่แนวรับที่เสียประตูง่าย และการปิดเกมที่ยังไม่เด็ดขาด เกมนี้สเปอร์สอาจเลือก rotation บางตำแหน่ง และจะพยายามใช้เกมสวนกลับโจมตีหลังบาเยิร์นที่ดันสูง โดยรวมแล้วบาเยิร์นดูมีความพร้อมและขุมกำลังแน่นกว่า มีทั้งประสบการณ์และพลังหนุ่มอย่าง มูเซียล่า ดิอาส และเคนที่น่าจะเอาจริงกับเกมนี้เพื่อโชว์ของใส่ทีมเก่า แต่สเปอร์สก็มีจุดน่าสนใจคือ ความมุ่งมั่นของกลุ่มดาวรุ่งที่ต้องการพิสูจน์ตัวเอง และความคุ้นเคยในการรับมือเกมบุกจากทีมใหญ่ ซึ่งถ้าตั้งรับลึกและเปลี่ยนเกมได้เร็ว ก็อาจมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้ บาเยิร์นมีความได้เปรียบในแง่ของขุมกำลัง เล่นในบ้าน และแรงจูงใจของเคน สเปอร์สมีจุดเด่นในจังหวะโต้กลับ แต่ความพร้อมของตัวผู้เล่นยังไม่เต็มร้อย ฟันธงสกอร์ บาเยิร์น มิวนิก สาม หนึ่ง ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ คนทำประตูที่น่าจับตา แฮร์รี่ เคน ยิงทีมเก่า มูเซียล่า โอลิเซ่ ความน่าจะเป็น บาเยิร์นชนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สเปอร์ชนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และนั่นก็คือบทวิเคราะห์ก่อนเกม บาเยิร์นเจอสเปอร์ คืนนี้ครับ จะออกมาตามคาดหรือมีพลิกล็อก เดี๋ยวได้รู้กัน ถ้าชอบแนววิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป มีความคิดเห็นยังไง คิดว่าใครจะชนะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ